หญิงเอลซ่าสีฟ้าสดใสนะคะอยากให้น้องฝนเนี่ยอวยพรนะคะมายาชาแนลของเราหน่อยค่ะ
ก็ ขอให้มายาชาแนลนะคะ อยู่คู่กับเมืองไทยตลอดไป ที่รักของ ประชาชนทุกคนค่ะ
กราบขอบพระคุณน้องฝนทวีธรอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มาคนเดียวเหรอลูก
นี่นะคะบรรยากาศในงานตื่นเต้นมากเลยนะคะ แต่ละท่านเนี่ยเราต้องลุ้นกันว่าใครมาเดินพรมแดงกันบ้างนะคะแล้วก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะงานดีๆแบบนี้ค่ะ งานมา คนมายาว สองพันยี่สิบ การสนับสนุนนะคะการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกเร็วแรงสุดในไทย
นะคะ
พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ธนาคารออมสิน ออนอนงมิราเคิลออร่าชายพาวเดอร์
ค่ะ
เฟรชชี่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซี ดี ซี Crystal Design Center ซี ดี ซี Crystal Volume and Blanket นะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งโอ้โห
มาเจ็บขึ้นอีกที
ค่ะอ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับผม PERTH ธนพลครับ
ฉันเขินน่ะทำอะไรไม่ถูกแล้วจริงๆ
ค่ะ ไม่คือต้องบอกว่าตั้งรู้ไหม PERTH ว่าตอนที่ PERTH ยังไม่มานะคะ แฟนคลับคุณอะกรี๊ดใส่ดิฉันจนหูจะแตกเขาพูดแค่คำว่า PERTH แค่นั้นแหละเขาก็กรี๊ดเลย
น่ารักมาก
เป็นยังไงรู้สึกอบอุ่นขนาดไหนแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ก็ดีใจครับที่ทุกคนตามมาเชียร์กัน
โอ้
ดีใจมากๆ
นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ PERTH อวยพรมายาชาแนลหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็อยากจะ ขอให้มายาชาแนลนะฮะอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ
นะครับ
ผลงานของน้อง PERTH มีอะไรบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีบังเอิญรักซีซั่นสองครับที่กำลัง on air อยู่แล้วก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆตามมาในปีนี้ครับแล้วก็มีเพลงอาการนี้ด้วยฮะคู่กับพี่ลิศ
โอ้ นะคะอ่ะขอเสียงกรี๊ดให้ PERTH อีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ
ชอบจังเลยอ่ะบรรยากาศแบบนี้ค่ะขอบพระคุณน้อง
โอเคขอบคุณมากนะคะ
PERTH มากๆนะคะ
เรียนเชิญเดินพรมแดงได้เลยค่ะอ่าขอภาพก่อนขอภาพก่อน
อ่าแต่ถ้า วันนี้เรามาลุ้นกันว่าน้อง PERTH จะได้รับรางวัลหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะได้ใจแฟนคลับไปเยอะเลย
ได้ไหม ได้หรอ ได้ใช่ไหมขอเสียงกรี๊ดให้น้องล่วงหน้า อ๋อ นี่นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศแบบนี้อบอุ่นแบบนี้ค่ะนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนนะคะเมื่อกี้นี้เล็กซี่ได้กล่าวไปบ้างแล้วนะคะบางส่วนตอนนี้ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
มาเรามากล่าวผู้สนับสนุนกันต่อเลยนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัด
ค่ะ
Good Time สามสิบแปดค่ะ
ค่ะช่องโอช้อปปิ้งค่ะ
ค่ะไอรีนค่ะ
ไทยคมค่ะ
True Shopping
โออิจิ
Tri Bell
และฮาตารินะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทาง การด้วยที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะคะ คือต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
ทุกปีอบอุ่นขึ้นทุกปีและยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือแฟนคลับนะ เห็นไหม PERTH มาแล้วที่ฉันขนลุกตลอดเลยอะ
ดิฉันคน
เออนะ
คือต้องบอกแบบนี้เลยว่าการที่เราจะใกล้ชิดปีนดาราแบบนี้นะคะถือว่าโอกาสน้อยมากๆเพราะปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าในมุมของนักข่าวบันเทิง
ค่ะ ค่ะ น้อย ค่ะ
บางทีเราไปตามกองละครอาจจะยากเพราะน้องต้องถ่ายละครตลอด
ยาก ใช่ค่ะ
นะคะการจะเจอกันหรือว่าสัมภาษณ์กันเนี่ยน้อยครั้งมากๆและการที่มาใกล้ชิดแบบนี้รวมไปถึงแฟนคลับหรือคนรักศิลปินมาอยู่ใกล้ชิดแบบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งมีสักครั้งหนึ่งเราก็ถือว่าดีสุดๆแล้วสำหรับ
ถูกต้อง
งานมายา